นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ้านเฮาจ้า กินกับแกงหน่อไม้ กับทอดเนื้อแดดเดียวจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปกินข้าวพร้อมกันเนาะ นี่ฮ้อนๆ จากเตาเลยจ้า ข้าวเหนียว อายทวนๆ เลยจ้า เดี๋ยวถ้าไปกินข้าวพร้อมกันเนาะจ้าเนาะ ค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่นุ่มพาเที่ยว แต่แม่นุ่มไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ พามาเที่ยวในครัวแม่นุ่มเองค่ะ วันนี้แม่นุ่มจะพามาทำอาหารเมนูพื้นบ้านเรานะคะ แกงเปอะหน่อไม้ค่ะ หรือไทบ้านเฮาเอิ้นว่าแกงหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวแม่นุ่มสิพามาเบิ่งอุปกรณ์การเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะ ว่ามีอีหยังแหน่ ก็สิมีน้ำใบยะนางจ้า อันนี้แม่นุ่มปั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิมีวิธีการปั่นการเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แล้วก็สิมีหน่อไม้สดจ้า นี่หน่อไม้สด แม่นุ่มฝานและแม่นุ่มต้มเรียบร้อยแล้ว การต้มหน่อไม้นี่แม่นุ่มต้มใส่เกลือนะคะ เพื่อให้หน่อไม้มันจืดเร็ว บ่ให้มันขม ถ้าเกิดไผมักขมก็บ่ต้องต้มโดนนะจ๊ะ แล้วเราก็สิมาเบิ่งอุปกรณ์ข้างเคียงมัน เครื่องที่เราต้องใส่ก็คือมีบักอึหรือฟักทองนะคะ ตัวนี้ มีบวบหวาน มีเห็ดขอน เห็ดกระด้างอ่อนจ้ะ แล้วก็เห็ดหูหนู มีใบแมงลัก แล้วก็สิมีชะอมค่ะ ชะอมนี่คือชะอมนะคะ ชะอม หรือบ้านเฮาแถวอีสานบางบ้านเพิ่นก็เอิ้นผักขะเนาะ แล้วก็มีผักขะแยงค่ะ อันนี้ผู้ใดมักก็กิน ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ตัวนี้ แล้วใส่แล้วมันก็สิหอม ที่ขาดบ่ได้ก็คือลูกโดดนะคะ ไผมักกินเผ็ดก็ใส่ลูกโดดไปนำค่ะ อุปกรณ์ต่อไปเครื่องปรุงมันก็สิมีข้าวเบือค่ะ อันนี้ข้าวเบือกับพริก แม่นุ่มปั่นผสมกันเรียบร้อยแล้ว ข้าวเบือใส่ไปเพื่อให้มันเหนียว มันข้น แล้วก็นัวค่ะ เครื่องปรุงรสเฮาก็สิมีชูรสค่ะ ใส่ตามปริมาณที่ต้องการ รสดีใส่นิดหน่อยนะคะ ปลาร้าขาดไม่ได้เลย พระเอกของงานค่ะ ตัวนี้คือปลาร้า เดี๋ยวแม่นุ่มสูตรแต่ละคนสิบ่คือกันนะจ๊ะ สูตรของแม่นุ่มก็สิถ้าเบิ่งเอาว่าเฮ็ดแบบใด แล้วก็มีเกลือจ้ะ แม่นุ่มสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อ คันแกงหน่อไม้สิใส่เกลือในการปรุงรสจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยเนาะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งแม่นุ่มเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะ ว่าเป็นจั่งใด ตามไปเลยจ้า
น้ำใบยะนางเลยจ้ะ ใบยะนางเฮาซื้อมาแต่ตลาดจ้ะ แล้วเอามาปั่นเอง เฮาบ่ซื้อที่เขาปั่นนะคะ เพราะว่าลางเทื่อกลิ่นมันหืน มันบ่หอมจ้ะ ต้องเอามาปั่นเอง นี่เดี๋ยวแม่นุ่มสิปั่นใบยะนางเนาะ ปั่นเอาน้ำจนมันได้น้ำสีเขียวอะจ้ะ เฮาสิปั่นละเอียดหรือบ่ละเอียดก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็ต้องมากรองเอาน้ำมันคือเก่า
ได้แล้วน้ำ เดี๋ยวเราจะไปกรองเอาน้ำใบยะนางนะจ๊ะ เราก็ตั้งหม้อน้ำยะนางขึ้นจ้ะ แล้วเราก็สิเอาพริกกับข้าวเบือที่เราปั่นไว้นะจ๊ะ เอาไปละลายอยู่ในน้ำใบยะนาง เพื่อบ่ให้มันจับเป็นก้อนนะคะ เอาใส่ตอนที่มันยังบ่ทันได้เดือดหลายเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเดือดแล้วมันสิละลาย มันสิบ่ละลาย มันสิจับเป็นก้อนเหนียวๆ แล้วเราก็คนเพื่อบ่ให้มันเหนียวเป็นก้อนจ้ะ ให้ข้าวสารมันแตก มันแตก
แตกแล้วมันละลายแล้วมันเป็นก้อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปของแม่นุ่มคือการใส่น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้าที่แม่นุ่มแกงหน่อไม้นี่แม่นุ่มใส่ปลาร้ารวมพวกปลาสร้อยปลาหยังซี้เด้อค่ะ แต่แม่นุ่มบ่ได้ใส่น้ำเด้อ แม่นุ่มสิใส่โตมัน เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราใส่โตมัน
ไปบ่ค่ะ เอาโตมันไปมันสิเข้มข้น มันสินัวกว่ากัน นี่ตอนปลาแดกนะคะ คือปลาร้านะคะ ปลารวม ใส่จักสองโตเนาะ แล้วแม่นุ่มก็สิให้มันละลาย ใส่ตะแกรงในการกรองค่ะ ให้ปลาร้ามันละลาย
ละลายจนแบบเหลือแต่ก้างแล้วนะคะ แล้วค่อยสินัว อันนี้สูตรแม่นุ่มนะคะ นี่นะคะ นี่คือตอนปลาร้า
ต่อไปปรุงรสชาติเลยก็ได้ค่ะ นี่แม่นุ่มใส่ผงนัวเนาะ ใส่รสดี อันนี้ใส่ตามที่ต้องการเลยจ้ะ ใครอยากใส่จั่งใดก็ใส่ไปตามรสชาติที่เราต้องการ แล้วก็แม่นุ่มสิปรุงด้วยเกลือ บ่ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ก็ใส่หน่อไม้ลงนะคะ หน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วเอาลงไปเลย ใส่ลงไปแล้ว หน่อไม้นี่เฮาต้มสุกแล้วเด้อค่ะ เฮาก็บ่ต้องต้มนานอีก ต่อไปเฮาก็เอาพวกอุปกรณ์พวกที่เฮาสิใส่นำนี่ พวกผักพวกหยังสิลงไป เครื่องเคียงค่ะ เฮาก็เลือกไอ้ตัวที่มันเปื่อยยากที่สุดลงก่อน
ผู้ใดมักกินอีหยังหลายก็ใส่เลยนะคะ อันนี้ตามต้องการนะคะ ไม่ได้กำหนด แล้วก็ตามด้วยเห็ด เห็ดหูหนู บ้านนี้ชอบกินผักเยอะค่ะ ป้ามี่ชอบกินผัก ชอบกินเห็ด ชอบกินผัก เลยต้องใส่หลายๆ นี่นะคะ รอให้มันเปื่อย เปื่อย เปื่อย เปื่อยแบบนี้ พอใส่ฟักทองลงไปแล้ว เราอย่าคนมันดูเลยค่ะ เดี๋ยวฟักทองสิเปื่อย มันจะเละ
ต่อไปใส่บวบนะคะ บวบหวาน ซิมเบิ่งรสชาติเนาะ โอเค อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ บวบก็สุกแล้ว ฟักทองก็สุกแล้วนี่นะคะ ต่อไปใส่ลูกโดดค่ะ ลูกโดด ลูกโดด โรยลงไปเลยนะคะ อันนี้แม่นุ่มล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บักพริก พริกบ้านเฮา บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นพริกอีหยัง รอให้พริกสลดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ นี่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า ตอนนี้สุกทุกอย่างแล้วนะคะ พริกเราก็สลดแล้ว ต่อไปใส่ใบแมงลักค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายปิดเตากันนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไป แมงลัก ตามด้วยชะอมนะคะ ชะอมแม่นุ่มเด็ดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็กลบมันนะคะ อันนี้ใส่ตอนปิดเตานะคะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาแมงลักแล้วก็ชะอมใส่ลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เมนูวันนี้ของแม่นุ่มคือ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บ้านเฮาเด้อค่ะ ใส่หลายๆ อย่างรวมกัน หรือภาคกลางเขาเรียกว่าแกงเปอะนะคะ แกงเปอะหน่อไม้ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปตักใส่ชาม ตั้งโต๊ะทานข้าวกันดีกว่านะคะ ถ้าถูกใจหรือชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามแม่นุ่มด้วยนะคะ แล้วรอชมคลิปต่อไปว่าแม่นุ่มจะพาทำอะไร หรือว่าแม่นุ่มจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ แม่นุ่ม อ้าว ยังไม่ขอตัวนะคะ โทษทีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเรากินข้าวกับอะไรมั่งวันนี้ มีอะไรบนโต๊ะอาหารมั่ง เดี๋ยวตามไปดูที่โต๊ะอาหารเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นุ่มตักใส่ชามก่อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่นะคะ เมนูอาหารเช้าวันนี้ของเรา แกงเปอะฝีมือแม่นุ่มค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อแดดเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือแม่นุ่มเหมือนกันที่ทำเมื่อวานนี้ เนื้อแดดเดียวนะคะ ตามด้วย นี่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งมื้อเช้านี้เลยจ้า นึ่งเตาถ่านบ้านเฮา เมนูมื้อนี้กะมีแค่นี้ค่ะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน แซ่บๆ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้ามัก ถ้าชอบ หรือว่าถูกใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่นุ่มนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เพื่อสิได้ชมคลิปต่อไป ฝากติดตามชมคลิปต่อไปเด้อค่ะ ว่าแม่นุ่มสิพาไปทางใด สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ